Hold on, what game are we playing here?
We're playing Bunkers and Badasses, baby! Welcome to my Wonderland!
Tiny Tina Wonderland
Ah, the blood tide rises.
Tiny Tina Wonderland เป็นเกม spin-off จากซีรีส์ Borderlands ที่เราจะมาโฟกัสแค่ตัวละครสุด love อย่าง Tiny Tina บน setting ของบอร์ดเกมที่เต็มไปด้วยจินตนาการสุดบ้าคลั่งในหัวเด็กเพี้ยนคนนี้
Now, prepare to enter a world of fantasy!
Uh, I don't see anything.
You gotta imagine it, knucklehead.
Just close your eyes and wonder.
ก็นับว่ารอกันไม่นานมากนักจากการตลาดห่วยๆของผู้จัดจำหน่าย ทู เค ที่เลือกจะวางขายเกมแบบ Time Exclusive บน Epic Game Store เป็นเวลา สาม เดือนก่อนจะมาลง Steam ซึ่งก็เร็วกว่าที่คาดไป สาม เดือน ไม่เหมือน Borderlands สาม ที่ Time Exclusive ล่อไป หก เดือน คนเลิก hype กันหมดเริ่มกันแบบชัดๆไปเลยไม่ต้องเสียเวลาเหมือนกับอะไรแย่ๆอย่าง Time Exclusive Tiny Tina's Wonderlands เป็นเกมที่ดีระดับเหนือกว่า Borderlands สาม แต่ก็ไม่ได้ดีเกิน Borderlands สอง เนื่องจากเกมยังคงระบบ gunplay สุดมันจาก Borderlands สาม โดยที่ไม่ได้เอาความห่วยแตกในแง่ของเนื้อเรื่องกากาตัวละครห่วยๆติดมาด้วยข้อดีที่ชัดสุดก็คือด้วยความที่เกมถูกรังสรรค์โดยจินตนาการของ Tiny Tina ใน setting ของบอร์ดเกม ดี แอนด์ ดี ทำให้โลกในเกมมันมีความหลากหลายในแง่ของฉาก เนื้อหาและตัวละครที่มันแตกต่างกันโดยสิ้นเชิง เราจะได้ผจญไปในโลกของโจรสลัด เมืองบนท้องฟ้า พื้นที่ใต้บาดาล และอื่นๆตามที่มันอยากจะนำเสนอ คือมันอยากจะทำอะไรก็ได้ บ้าบอแค่ไหนก็ได้ เพราะนี่มันคือ spin-off ไม่พอยังเป็นโลกในจินตนาการไปอีก
In the air. You have reached the dankness.
I thought something called the Dankness would be, I don't know, danker?
ตามมาด้วยการเปลี่ยนแปลงของฉากในหลายๆซีนที่มันเปลี่ยนแบบเรียลไทม์ทันทีทันใดระหว่างเล่น ขณะที่ตัวละครสนทนาดีเบตกันว่าพื้นที่ตรงนี้ควรจะเป็นยังไง มีอุปสรรคยังไง เกมมันก็เปลี่ยนฉากให้เราตรงนั้นเลย ซึ่งมันเท่มากๆ แล้วก็ทำให้เราโคตร enjoy ระหว่างเล่น แม้ว่าฉากที่ว่าพวกนี้มันจะมีไม่เยอะ แต่มันก็ดูเป็นอะไรที่โคตรดีมากๆสำหรับซีนพิเศษพิเศษ
Well, the Franks would say, cinq out of cinq. That's it. That's all.
Never have I seen a danker hive.
มาดูตัวละครกันบ้าง ทั้งในส่วนของฝั่งตัวเอกและตัวโกง Tiny Tina's Wonderlands สามารถลบล้างฝันร้ายของตัวละครกากๆจืดๆไร้ค่า ที่ไม่น่าจดจำจาก Borderlands สาม ได้เป็นอย่างดี หลักๆเราจะได้ผจญภัยโดยจะได้ฟังบทสนทนาจาก Tiny Tina Valentine และ Fred ที่แต่ละตัวละครมี character ที่ชัดเจนและส่งผลไปยังบทสนทนาการโต้ตอบกันได้เป็นอย่างดีในส่วนของตัวร้ายนั้นเกมนี้ก็สามารถแก้มือจากตัวร้ายที่เยอะ น่ารำคาญและดูไม่สนุกเมื่อได้เจออย่างแฝดขยะใน Borderlands สาม มาเป็นตัวร้ายอย่างที่แบบดูสุขุมนุ่มลึกอย่าง Dragon Lord ซึ่งในเกมเหมือนจะปรับกลับมาในทิศทางอย่างที่มันควรจะเป็น กับการมีตัวละครตัวโกงที่น่าสนใจ ไม่ใช่ตัวละครตัวโกงที่คนเห็นและเบือนหน้ากอกตามองบน
About that one.
That's the newbie. It's their first adventure.
Oh, come on. Their figure isn't even fully painted.
Enough talk.
เสียงพากย์ในเกมนี้เรียกได้ว่าดีงาม เพราะได้ cast คนแต่ละคนมาพากย์นี่แบบเทพจัดๆ ตั้งแต่แอนดี้แซนเบิร์กที่รู้จักกันดีในนามของแจ็คเพอร์ตาจากทีวีซีรีส์ Brooklyn Nine-Nine วิลอาร์เนตที่น่าจะคุ้นเคยจากเสียงเพราะทั้งพากย์ทั้งเล่นหนังหลายเรื่องมาก วันด้าไซที่เสียงโคตรจะเป็นเอกลักษณ์และท้ายสุดจะขาดไปไม่ได้เลยก็คือแอชลีย์เบิร์ชที่พากย์เสียงตัวละครสุดกาวอย่าง Tiny Tina
A name?
Yeah, and also like, you know, like a sparkly rainbow, which goes like quickle, caw, caw, caw. It is Queen Butt Stallion. The most
พอเสียงพากย์ระดับเทพพวกนี้มาเจอกับบทที่ดี บวกกับเนื้อหาเกมที่โคตรเพี้ยน มันก็โคตรจะส่งเสริมให้เกมสนุกได้ในหลายๆมิติ จาก Tiny Tina คนตั้งกฎเกณฑ์โลกที่ไม่ค่อยคิดอะไรให้ดี ไม่มี logic อยากทำอะไรก็ทำ มาเจอกับเฟร็ดหุ่นยนต์ยึดติดกับกฎเกณฑ์ ทำอะไรต้องเป๊ะต้องถูก กับวาเลนไทน์ที่แหวกไม่อยากทำตามกฎ มันก็ทำให้เกมคาดเดาไม่ได้ มีความเหนือคาดหมายอยู่ทุกจังหวะการเล่น ให้มันดูไม่น่าเบื่อแล้วก็สนุกได้ตั้งแต่ต้นจนจบยัน quest เสริมทุกอันเลย
You're really not going to admit you dropped that on accident, are you?
I have no idea what you mean.
ซึ่ง quest เสริมของเกมนี้คืออีกหนึ่งความใส่ใจที่อยากจะให้ทุกคนได้เล่น มันมีความตั้งใจที่สัมผัสได้ที่ทีมงานได้บรรจงนำเสนอ ทั้งในแง่ความสนุก ไอเดีย ความคิดสร้างสรรค์ บน setting ที่ต่างไปตามพื้นที่ต่างๆ ที่บางทีก็บ้าๆบอๆ บางทีก็ล้อเลียนเกมหรือ pop culture อื่นๆ โดยรวมแล้ว quest เสริมมันมีการนำเสนอที่สนุกแทบไม่ต่างกับ quest หลักเลย แถมพอจบ quest ก็ยังได้ของที่คุ้มค่าอีกด้วย
It is I, the undefeated Monster Slayer, Garrett of Trivia. Hear my name well.
Gameplay เป็นอีกหนึ่งส่วนที่แตกต่างจากซีรีส์หลักโดยสิ้นเชิง เนื่องจากตัวละครที่เล่น เราจะได้ออกแบบหน้าตาและลักษณะเอง รวมถึงเกมจะมีการนำเสนอเพิ่มเติมในส่วนของระบบ Stat Class และ Mid Rank ซึ่งเป็นระบบเลเวลพิเศษหลังจากเลเวลตัน โดยเราจะสามารถเลือกคลาสที่อยากเล่นได้ตามความชอบ กด Stat ที่อยากกด และเมื่อเล่นไปถึงจุดหนึ่ง เราก็สามารถเลือก Second Class ได้อีก เป็นการผสมผสานลักษณะการเล่นที่ทำให้เกมมีความหลากหลายมากขึ้น ไม่ว่าจะทั้งสายโซโล่หรือ co-op ซึ่งในภาพรวมก็ถือว่าทำได้ดี ข้อเสียเดียวในส่วนของการ Customization ก็คือการตกแต่งหน้าตา หน้า ผม มันมีตัวเลือกให้น้อยไปหน่อย แม้ว่าเราจะเก็บไอ้พวกของ Customization ได้ระหว่างการเล่น แต่มันก็แทบไม่ได้แตกต่างอะไรมาก คือนี่มันเป็นเกมที่เรา customize ตัวละครได้เองแต่แรกแล้วไง ตัวเลือกมันก็ควรจะมีมากกว่านี้ มันไม่ใช่ซีรีส์หลักที่มีตัวละครหลักมาให้ แล้วเราจะสามารถเปลี่ยนผมเปลี่ยนอะไรได้หลวมๆ คือมันควรจะดีกว่านั้นแล้ว ที่สำคัญก็คือการแต่งตัวมันดันเปลี่ยนไปตามชุดเกราะอีก ไม่สามารถปรับแต่งได้เหมือนหน้าหรือทรงผม ซึ่งมันก็เป็นข้อจำกัดสุดซ้ำซากจำเจที่ต้องเลือกระหว่างแฟชั่นกับความเก่ง นอกจากนี้ในส่วนของ gameplay มันก็ยังมีอะไรที่แตกต่างในแบบยิบย่อย เช่น ระเบิดก็กลายเป็นเวทมนต์ที่ดูเท่กว่าเดิม น่าใช้กว่าเดิมมากๆ มีการสุ่มของจากการทอยลูกเต๋าที่จะได้ของตามดวง มีการได้เดินในพื้นที่เปิดบนบอร์ดเกมที่ทำออกมาได้น่าสนใจโคตรๆ เพราะเราสามารถวิ่งเล่นระเบิดฐานศัตรู หาของสะสม หาของมาใส่ shrine ที่จะเปิดเอฟเฟกต์ทำให้ค่าพลังส่วนต่างๆของตัวละครเก่งขึ้นเป็นการทำให้เราอยากทำโน่นนี่เพิ่มเติมจาก side quest ที่มันให้ผลลัพธ์เชิงบวกกับการเล่นโดยรวม
Grindana, the patron god of experience, gives you a helping hand as you improve your already fine.
ตลอดการเล่น Tiny Tina's Wonderlands บั๊กเดียวที่เจอก็คือบั๊กซับไตเติลที่กดเปิดไว้ แต่บางทีมันจะไม่มาไม่อยากแสดงก็ไม่มีขึ้นกันมาซะอย่างนั้น บางคนกดปิดไว้แต่ดันมีซับไตเติลขึ้น ทั้งๆที่ไม่ได้อยากจะให้มี ก็ไม่รู้ว่ามันเป็นอะไร อยากจะมาก็มา อยากจะไปก็ไป ไม่ต้องสนที่ปรับไว้ใน option รวมถึงบั๊กที่ซับค้างไม่ยอมหายหรือค้างขึ้นบทสนทนาเก่าอะไรอย่างเงี้ย มันก็ยังมีอยู่ให้เห็น คือมันเป็นตั้งแต่ Borderlands สาม แล้ว มาภาคใหม่แล้วเนี่ย จะแก้ได้หรือยัง
Not you personally. I'm sure your back is fine.
ข้อเสียอีกอย่างที่สำคัญมากและไม่พูดไม่ได้ก็คือ การตลาดเร็วๆของเกมนี้ที่มันมากกว่า Time Exclusive นั่นก็คือการวางขาย Season Pass โดยใส่ ดี แอล ซี ห่วยๆ สั้นๆ ดูไม่คุ้มค่าคุ้มราคา แค่ให้มันครบจำนวนแพ็กเกจ ดี แอล ซี ตามที่โฆษณาไว้ เพื่อที่จะไปหนีขาย ดี แอล ซี อื่นแยกหรือ Season Pass สอง ต่อ แดกเงินกันแบบหน้าด้านๆได้ไม่จบสิ้น ถ้าจะให้แนะนำก็คือไม่ต้องรีบซื้อ Season Pass รอให้มันประกาศให้ครบก่อนว่าเนื้อหาในนั้นมันมีอะไร ถ้ามันดีพอค่อยตัดสินใจอีกครั้งว่าจะซื้อหรือไม่ซื้อ ไม่ต้องรีบค่ะ
I smell magic in the air. Spicy and potent, like a witch's brew.
สรุป Tiny Tina's Wonderlands เป็นเกมที่มีเสน่ห์ มีความคิดสร้างสรรค์ มีความมัน มีความบ้าแบบอัดแน่นทั้งในรูปแบบที่แตกต่าง และในแบบท่ามาตรฐานที่ Borderlands มันควรจะมีสำหรับแฟนเดนตายหรือคนที่ชอบในซีรีส์นี้ก็แนะนำให้ไปหามาเล่น จะราคานี้หรือลดราคามากกว่านี้ก็แล้วแต่ตามสะดวกค่ะ Tiny Tina Wonderland มันสามารถที่จะ Lift up Spirit ทำให้จิตใจชุ่มชื้นจากความผิดหวังใน Borderlands สาม ที่ทำให้เรายังได้เห็นแสงลิบหรี่ในซีรีส์ และยังได้คาดหวังว่ามันอาจจะยังกลับมาดีได้
Here you Save me a
สำหรับขาจรคนที่ไม่เคยสัมผัสซีรีส์นี้ Tiny Tina's Wonderlands ก็ยังเป็นเกมที่ดีที่ควรค่าแก่การเล่นอยู่ดี ทั้งในแง่ของตัวละครที่ดี เนื้อหาที่เบาปัญญาอ่อน และ gameplay ที่มันโคตรๆ มันก็น่าจะเป็นเหตุผลที่เพียงพอต่อการแนะนำแล้ว ส่วนราคาจะเหมาะไหมก็แล้วแต่จะตัดสินใจกันเอง แต่ถ้ายังไม่เคยเล่นจริงๆ ก็ลองจับภาคสองก่อนน่าจะดีที่สุดจากราคาและเนื้อหาที่มีอยู่และนี่ก็คือรีวิวเกม Tiny Tina's Wonderlands จาก an0nyme0w Game Review ถ้าคุณชอบการรีวิวเกมหรือสนใจเนื้อหาการรีวิวเกมอินดี้ก็สามารถกดติดตาม Subscribe Channel กันได้ หรือสามารถกดติดตามเพจ Facebook เพื่อเนื้อหาการรีวิวแบบบทความ hardcore ที่จะมาไวกว่าการทำคลิป หากคุณมีคำถามข้อสงสัยอยากพูดคุย ก็สามารถทิ้งข้อความไว้ได้ในช่องคอมเมนต์ด้านล่างนี้แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ
Roll of thunder!